สวัสดีค่ะ krusunny มาแล้ววันนี้เรามาเจอกันในคอนเทนต์ยุคออนไลน์สร้างเศรษฐกิจได้ด้วยตัวเอง ใครที่ยังรู้สึกว่าเศรษฐกิจนั้นนะคะไม่ดีบ้างเศรษฐกิจเป็นไปตามวิกฤตบ้างนะคะรู้หรือเปล่าว่ายุคนี้เราสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยตัวของเราค่ะ เมื่อก่อน krusunny ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นเพราะมันเป็นความเชื่อ ความคิดเดิมๆความเชื่อเก่าๆที่เราเคยโดนปลูกฝังมาเราก็เลยมองตามคนส่วนมากนะคะแต่วันนี้มันทำให้ krusunny กลายเป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้ว่าเราเองสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยตัวของเราเองค่ะ ดังนั้นแล้วพอ krusunny เองนะคะได้เรียนรู้นะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ายังมีคนอีกมากมายที่ยังไม่รู้ ดังนั้นแล้วเราควรที่จะนำออกมาแชร์มาส่งต่อให้กับคนอื่นได้รู้กันนะคะเมื่อเรารู้อะไรก็ตามในโลกนี้ในยุคนี้เราควรที่จะส่งต่อมันออกไปนะคะเดี๋ยว krusunny วันนี้เป็นเงาแสงไฟ <laughs> krusunny แชร์ตัวเองออกไปสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกับ krusunny ได้เลยนะคะ krusunny เป็นแสงสว่างนะคะก็ จะเพิ่มแสงในตัวเองในทุกๆวันนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องทำงานส่งจักรวาลนะคะ <laughs> จักรวาลก็คือตัวเรานั่นเองนะคะการออกมาไลฟ์สดการออกมาทำออนไลน์นะคะหลายคนอาจจะจิตตกพลังตกนะคะรู้หรือเปล่าว่าเราทำเพื่อตัวเราค่ะเพราะเราทำเพื่อให้เราเก่งขึ้นก่อนถ้าเราไม่สามารถที่จะผ่านจุดๆนี้ไปได้เราก็ ไม่สามารถจะไปช่วยเหลือใครได้นะคะ เดี๋ยวครูนูขอ สนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ แชร์มันออกไปนะคะเรื่องราวข่าวดีต่างๆที่เราได้พบได้เจอบนออนไลน์นะคะอย่าลืมที่จะแชร์มันออกไปวันนี้ลืมติดไมค์ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเสียงก็ไพเราะเพราะพริ้งเหมือนเดิมนะคะน้ำเสียงอันทรงพลัง ใครบอกก็บอกตัวเองนี่แหละ เห็นไหมการที่เราขึ้นมาอยู่ในโลกออนไลน์นะคะเราก็สามารถที่จะชมเชียร์ตัวเองได้นะคะมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในโลกออนไลน์คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าเศรษฐกิจ เราเองสามารถที่สร้างได้หรือแม้กระทั่งเรื่องราวอะไรมากมายที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราจะไม่มีทางรู้เลยถ้าคุณไม่ได้ขึ้นมาบนออนไลน์นะคะเดี๋ยว krusunny ขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนเนาะ สนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะของตัวเองและของ ทุกคนนะคะ ออกมาส่งต่อออกมาส่งพลังแบบนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรานะคะโคตรมีความหมายนะคะ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเดี๋ยว โอเคนะคะเรียบร้อยแล้ว เข้าเรื่องกันเลยนะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่จะทำให้คุณรู้ว่าการที่คุณสามารถควบคุมเศรษฐกิจของคุณเองได้โดยที่ไม่ต้องไปฟังคนอื่นนะคะโดยที่ไม่ต้องดูสถานการณ์โลกภายนอกนะคะวันนี้เราแค่บอกกับตัวเองว่าเราเป็นคนที่โคตรโชคดีมากๆเลยนะคะ อย่าง krusunny เองก็เป็นคนที่โคตรโชคดีมากที่ได้รู้เรื่องนี้แล้วก็ขึ้นมาสร้างเศรษฐกิจด้วยตัวของตัวเองเลยเพราะเรารู้ว่าเราโชคดีมากเลยที่ได้รู้จักโลกออนไลน์นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในโลกออนไลน์อยู่ในโลกออนไลน์แล้วนะขึ้นมาเล่นเฟซเข้ามาอยู่ในโลกโซเชียลแต่มาเป็นแต่ผู้เสพอย่างเดียวนะคะเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มีความสุขหรือว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราควบคุมตัวเองควบคุมเศรษฐกิจของตัวเองเพราะว่าเรามัวแต่เสพการที่เราเป็นผู้เสพนั้นเรามักจะดูคนอื่นมักจะฟังคนอื่นมากกว่าการที่เราฟังตัวของเราเองนะคะ แล้ววันนี้ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเราจะต้องคอยบอกตัวเองอยู่เสมอว่าฉันเป็นคนโชคดีที่ได้อยู่ในยุคของออนไลน์นะคะเพราะการทำอะไรอยู่ในยุคออนไลน์นั้นมันโคตรสบายเนาะโคตรอิสรภาพนะคะแต่การที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่โคตรโชคดีคนหนึ่งนั้นเราก็ต้องรีบนะคะคว้าโอกาสดีๆนี้ไว้นะคะไม่ว่าคุณจะรู้สึกแบบว่าเอ๊ะฉันโชคดีแบบไหนล่ะทำไมแล้วจะทำยังไงให้ตัวเองรู้สึกโชคดีก็จริงๆแล้วแค่คุณได้มารู้จักโลกโซเชียลนะคุณได้มาช้อปปิ้งออนไลน์คุณมาได้เรียนผ่านออนไลน์การเรียนผ่านออนไลน์เนี่ยครูนูนะคะ krusunny นี่แหละ <laughs> รู้สึกว่าเวลาที่เราได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องราวของคนสำเร็จที่ทั้งชีวิตของเราอ่ะที่ผ่านมาที่ตอนที่ยังอยู่ในโลกออฟไลน์เราไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เลยอย่างที่เราได้ไปเสพอาจารย์บัณฑิตเสพคนสำเร็จมากมายนั้นนะคะเราถึงได้รู้ว่าณวันนี้ความสำเร็จที่เราอาจจะเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เราเคยได้ฟังปู่ย่าตายายพ่อแม่เรานะคะปลูกฝังมาแต่วันนี้ความคิดทั้งหมดนั้นมันเปลี่ยนไปหมดแล้วค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็แค่บอกกับตัวเองทุกๆวันบอกตัวเองบ่อยๆวันละหลายๆรอบก็ได้ค่ะบอกว่าฉันเป็นคนที่โคตรโชคดีมากๆที่ได้มาอยู่ในโลกออนไลน์มาอยู่ในยุคของออนไลน์และพาตัวเองเข้ามาอยู่ในออนไลน์เสพนะคะสร้างแต่สิ่งที่ดีงามแล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะที่คุณจะสามารถกำหนด เศรษฐกิจได้ด้วยตัวเองก็คือวันนี้หลายคน ถ้าเป็นยุคก่อน ถ้าคุณจะสร้างแบรนด์ตัวเอง คุณจะสร้างสินค้าของตัวเอง คุณก็จะต้องเป็นคนหนึ่งล่ะ ที่จะต้องมีเงินทุนเยอะแยะมากมายนะคะ เมื่อก่อนที่ krusunny ยังไม่ได้รู้จักโลกออนไลน์ krusunny เป็นคนหนึ่งที่ไปทำงานเป็นแรงงานไทยในต่างแดนนะคะ และ พอเรากลับมาอยู่เมืองไทย เรามีความรู้สึกว่าฉันอยากที่จะสร้างสินค้าของฉัน ฉันอยากที่จะสร้างแบรนด์ของฉัน ฉันจะต้องสร้างร้านค้าอะไรสักอย่างหนึ่งวันตอนนั้น krusunny ก็ไปเปิดร้านขายเสื้อผ้ามือสอง และการลงทุนในการทำธุรกิจ เราก็ต้องใช้เงินก้อนค่ะ เงินไหนจะตกแต่งร้านไหนจะซื้ออุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมาย แต่การที่เราได้มาอยู่บนออนไลน์ เราได้รู้ว่าเราสามารถสร้างเศรษฐกิจได้ตัวเอง แล้วเราก็ใช้ต้นทุนน้อยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องมีเงินทุนเป็นก้อนเลย คุณแค่มีมือถือเนี่ย คุณก็สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจของคุณได้เอง และสร้างแบรนด์คุณได้เอง เหมือนที่ krusunny ทำทุกๆวันนี้ เป็นการสร้างการตลาดให้ผู้คนรู้จักเรา ให้ผู้คนได้จดจำเรา และการที่เราได้สร้างแบรนด์ตัวเอง ได้สร้างสินค้าที่มันออกมาจากตัวเรา ในวันนี้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่า การที่ฉันได้ขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ ฉันจะสร้างเศรษฐกิจของฉันได้ยังไงล่ะ ก็ฉันยังไม่มีสินค้าเลย ฉันยังไม่ได้มีแบรนด์ตัวเองเลย คุณก็แค่เอาตัวของคุณนี่แหละ มาโปรโมท มา present นะคะ หรือมาทำให้ผู้คนจดจำใน แบบที่เป็นคุณนั่นแหละค่ะ มันจะช่วยให้คุณเป็นคนหนึ่งที่ถือว่าสร้างการตลาดให้ผู้คนได้รู้จักคุณแบบอีกนานแสนนานเลย เพราะว่าในมือถือเนี่ยเวลาที่ยิ่งคุณออกหน้ากล้องบ่อยๆนะคะ มันเป็นการที่คุณตอกย้ำแบรนด์ของตัวเอง <laughs> ยิ่งคนเห็นหน้าคุณบ่อยๆนะคะแรกๆอาจจะไม่ได้สนใจนะคะ แต่พอเราเห็นบ่อยๆ เราก็จะเริ่มที่จะไหนเข้าไปดูซิอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า ไม่ว่าเราแม้กระทั่งตัวเราเถอะบางคนที่เราเห็นเขาบ่อยๆ แรกๆ เราก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่พอเอ๊ะ เห็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นไหนเข้าไปดูซิว่าเขาเป็นใครทำอะไรอยู่นะคะ นั่นแหละ krusunny เลย เชื่อมั่นว่านี่แหละมันจะเป็นเส้นทางสายที่จะทำให้ krusunny สามารถสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชวลิตนะคะ คอมเมนต์นะคะ หน้าจอ krusunny ไม่เห็นนะคะ สวัสดีคุณชวลิตที่เข้ามาทักทายกันนะคะ อยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็สแลชทักทายกันได้นะคะ และสิ่งที่3เลยวันนี้นะคะ ที่จะทำให้คุณสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยตัวของคุณเองก็คือคุณสามารถ มีสินค้าเป็นของตัวเองได้โดยใช้ ต้นทุนน้อยที่สุดและมันเป็นต้นทุนที่อยู่ในตัวคุณค่ะ เพราะวันนี้นะคะ ถ้าเป็นยุคก่อนอย่าง krusunny บอกว่าเมื่อก่อน krusunny เคยไปเปิดร้านค้าขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ ก็ต้องใช้ทุนเงินก้อน แต่ตอนนี้นะคะ มันเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ต้องจับต้องได้ จะต้องมีหน้าร้าน แต่ยุคออนไลน์ การที่เราจะสร้างเศรษฐกิจของเราได้ สินค้าดิจิตอลของเราก็อาจจะเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้นะคะ เพราะตอนนี้รู้หรือเปล่า สินค้าที่จับต้องไม่ได้นั่นก็คือสินค้าในตัวคุณค่ะ ความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญของคุณ หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้ อย่าง krusunny ก็เป็นคนหนึ่งที่มีสินค้าดิจิตอลนะคะ รับสร้างเพจนะคะ รับprivate นะคะ รับวิดีโอคอล coaching แบบนี้ นี่ก็ถือว่า มันเป็นสินค้าที่เราไม่ต้องไปขอลิขสิทธิ์จากใครนะคะ เป็นสินค้าที่เราสร้างได้ด้วยตัวของเราเองเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรเลยสักอย่าง ไม่ต้องใช้แบบ เกินเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ แค่คุณมีไอเดียนะคะ เกิดขึ้นมาคุณก็สามารถที่จะผลิตสินค้านั้นได้แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปขอ ทำให้ใครมาผลิตให้คุณ คุณเป็นผู้ผลิตเองทั้งหมดเลยค่ะ นี่แหละมันเลยทำให้เรารู้ว่าในยุคออนไลน์นี้การที่เราจะสร้างเศรษฐกิจด้วยตัวของเราเอง เราก็แค่สร้างสินค้าที่เรามีอยู่ในตัวออกมาเป็นสินค้า แบบไม่ต้องจับต้องได้ก็ได้นะคะ เป็นสินค้าความรู้เป็นธุรกิจความรู้อย่างหนึ่งในยุคนี้นะคะ แต่ใครที่มีสินค้าเป็นสินค้าที่จับต้องได้ไม่ว่าคุณจะขายอะไรนะคะ ยุคนี้ สินค้าออนไลน์มันเยอะมากนะคะ ทั้งสินค้าจับต้องได้และสินค้าจับต้องไม่ได้ ดังนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรคุณชอบแบบไหน หรือว่าคุณอาจจะมีทั้งคอร์สออนไลน์ คุณมีทั้งสินค้าที่จับต้องได้ คุณก็สามารถขายได้ทั้งนั้นค่ะ แต่แค่รู้ว่าในยุคนี้เราเป็นคนที่สามารถสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องไปพึ่งพา แบบให้ใครมาแบบอนุมัติให้เราอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละมันง่ายมากเลยค่ะ ฉะนั้น3สิ่งในวันนี้นะคะ จะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่สร้างเศรษฐกิจตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไร เรารู้แบบนี้แล้วอ่ะเราสามารถที่จะคว้าโอกาสนั้นและลงมือทำมันทันทีทันใดค่ะ เดี๋ยว krusunny สรุปให้เลยนะคะว่า3สิ่งที่จะทำให้คุณสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยตัวเองในยุคออนไลน์นี้มีอะไรบ้างนะคะ 1เลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยตัวของเราเองมันสำคัญมากก็คืออยู่ที่วิธีคิดของเราค่ะ ก็คือเราต้องคอยบอกตัวเองเสมอว่าฉันเป็นคนที่โคตรโชคดีมากๆที่ได้เจอยุคออนไลน์ได้มาอยู่ในยุคนี้ เพราะอะไรๆก็รวดเร็วทันทีทันใดนะคะ และก็เป็น ยุคที่หาเงินง่ายสุดเงินลอยอยู่กลางอากาศเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณโคตรโชคดีมากๆเลยที่ได้มาทำได้มาเรียนรู้ได้มาฝึกฝนกับงานออนไลน์ค่ะ และสิ่งที่สองเลยนะคะ คุณสามารถที่จะสร้างแบรนด์ตัวของคุณเองได้ โดยใช้ความสามารถของคุณหน้าตาของคุณนี่แหละ แรกๆอย่าง krusunny เองก็ออกมาสร้างตัวตนก็ยังไม่ได้มั่นใจนะคะ แต่การที่เราทำต่อเนื่องทำสม่ำเสมอ มันทำให้เรามั่นใจเพิ่มมากขึ้น และสิ่งนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ถ้าคุณไม่เอาหน้าออกกล้องเลย คุณไม่ออกมาทำอะไรไม่มาทำคลิปเลย ไม่มีใครรู้จักคุณ หมายความว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจของคุณได้เองแน่นอนค่ะ เพราะถ้าเราได้ผ่านการเอาหน้าออกกล้อง ผ่านการทำคลิป เราจะรู้ว่าเราจะสามารถพาตัวเองไปต่อยังไงในโลกออนไลน์นะคะ และสิ่งที่3เลยก็คือ วันนี้ถ้าคุณอยากจะสร้างเศรษฐกิจได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณจะต้องมีสินค้าที่เป็นดิจิตอลนะคะ หรือว่าเป็นสินค้าที่จับต้องได้ก็ได้ แต่คุณต้องรู้ก่อนว่าการทำออนไลน์ในยุคนี้มันใช้ต้นทุนน้อยมาก แค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวนะคะ และก็มีแบบไอเดียของคุณนะคะ มีความสามารถมีทักษะนะคะ มีความรู้อะไรก็ตามที่อยู่ในตัวคุณ คุณก็แค่นำสิ่งนั้นมาผลิตเป็นสินค้าของคุณได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากที่เราไม่ต้องไปขอลิขสิทธิ์จากใคร ไม่ต้องไปขอคำอนุมัติจากใคร เราสร้างมันได้ด้วยตัวของเราเองนะวันนี้เลย ใครคิดได้สร้างเลยทำเลยแบบนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ เห็นไหมทั้ง3สิ่งนี้ทั้ง3ข้อเนี้ยแค่เรารู้แบบเนี้ยเราก็สร้างเศรษฐกิจได้ด้วยตัวของเราเองได้แบบง่ายๆแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายทั้งสดและย้อนหลังนะคะ krusunny นะคะ ก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าถ้ายังวันนี้ถ้าคุณยัง เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโลกออนไลน์ และคุณลงมือทำสม่ำเสมอทำต่อเนื่องยาวนานมากพอนะคะ ความสำเร็จหรือว่าเป้าหมายทั้งรายได้ทั้ง แบบคุณมีเป้าอะไรไม่ว่าคุณจะช่วยเหลือคนเท่าไหร่ คุณจะมีรายได้แบบไหน มีชีวิตมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะ คุณได้มันหมดแน่นอน และ krusunny ก็เชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ฉะนั้นแล้วต้องผ่านด่านความสำเร็จโดยการมุ่งมั่นลงมือทำสม่ำเสมอต่อเนื่องให้ได้ก่อนนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาเศรษฐกิจ คุณจะสร้างมันยังไงก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วมาเจอกับ krusunny ได้ใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ